โอ้ยสับยากเติบเด้อ หน่อไม้หน่อไม้ โอ้ยเหลือหน่อน้อยๆ ตอนสับบ่ได้ถ่ายครับเบิ่งพุ่นนะ มันอยู่กีดแห้ง เอาให้เบิ่งตั้งแต่ตอนเอาออกมาแล้วครับ เป็น หน่อไม้ไผ่ ป่าน้ำหลายครับ หน่อเดียวกับพวกแกงมาแล้วพี่น้อง หน่อใหญ่เติบครับ ไผ่น้ำไผ่ป่าไผ่น้ำ อ๋อ หน่อใหญ่เติบครับ เห็ดปวกครับ เห็ดปวกใหญ่เพียงตะวันออกบ่หลาย มีสองดอก ดอกหนึ่งครับ มีสองดอก เดี๋ยวหาเพิ่มครับ ก็มาสรุปการหาหน่อไม้มื้อนี้ครับ หน่อไม้ไผ่ป่า หน่อใหญ่ๆงามๆพอได้แกงอยู่ครับ หน่อใหญ่ๆตัวนี้มันขึ้นกลางกอแล้ว ก็บ่ได้ถ่ายครับ เพราะว่าคิดว่าสิเอาบ่ได้ มันสูดามเสียมพอดี หน่อใหญ่อยู่ครับ พอได้แกงพอได้เผาไว้ คลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ